สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ วันนี้อยู่กับถาค่ะ และถาก็อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ New Honda HRV นะคะ วันนี้ลูกค้าเข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ พร้อมตัวระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ เดี๋ยวมีฟังก์ชันอะไรบ้างตามมาชมกันเลยค่ะ มาเลย เริ่มด้วยที่ฟังก์ชันแรกนะคะ จะอยู่ที่ด้านหน้านะคะ ตรงนี้เลยค่ะ จะเป็นสวิตช์สามารถสั่งเปิดปิดได้จากสวิตช์ตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวลองเปิดใช้งานกัน นี่ค่ะ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้เลย สายไฟนะคะ เก็บเรียบร้อยสวยงามเลยค่ะ จากพี่ช่างมืออาชีพของเราเลยนะคะ มากประสบการณ์ แล้วก็ที่ด้านหลังค่ะยังสามารถสั่งปิดได้นะคะ จากสวิตช์ตัวนี้เลยนะคะ แล้วที่ลูกค้าจะได้ไปยังมีในส่วนของ safety ที่เป็นกันหนีบอีกด้วย เดี๋ยวมาลองใช้งานพร้อมๆกันไปเลยค่ะ นี่นะคะ ฝาท้ายก็จะเด้งกลับไปแบบนี้เลยนะคะ รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะ เดี๋ยวลองปิดกันอีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะฝาท้ายก็จะลงมานิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ เราใช้เป็นตัวระบบกรดูดนะคะ แล้วที่ปุ่มเปิดเดิมค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องออกแรงดึงหรือกระชากแล้วนะคะ กดแล้วก็ปล่อยแบบนี้ได้เลยค่ะ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัวรีโมทนะคะ เราจะใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าเลยนะคะ ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใดๆเลยนะคะ เดี๋ยวลองใช้งานกัน นี่ค่ะง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงกดไปที่ปุ่มคลายล็อกนะคะ3ครั้งเท่านั้นเองสั่งได้ทั้งเปิดและปิดเช่นกันนะคะ และที่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ เป็นในส่วนของตัวเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ หรือว่าตัว kick sensor นั่นเองจะอยู่ตำแหน่งตรงกลางเลยนะคะ เดี๋ยวลองใช้งานกัน นี่นะคะเซ็นเซอร์นะคะแม่นยำมากๆเลยนะคะ ก็สั่งได้ทั้งเตะเปิดเตะปิดเช่นกันนะคะสำหรับตัวเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ใช้ New Honda HRV นะคะ แล้วก็เป็นตัวรุ่น E ยังไม่มีฝาท้ายไฟฟ้านะคะ สามารถเข้าติดตั้งเพิ่มได้นะคะ ที่ทางร้าน JSPRO เลยนะคะ สินค้ามีรับประกันนะคะ 1 ปีเต็มๆเลยค่ะ วันนี้ต้องขอฝากผลงานการติดตั้งของทางร้านเราไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะปิดโชว์อีกครั้งหนึ่งนะคะนี่